พี่เคยสัมภาษณ์เองทีหนึ่งเรื่องพระนี่แหละใช่ไหม
ใช่ครับ
ทำไมหันหลังซะล่ะหันหน้าหน่อย
นะ
พระ
อันนี้
อะไรนะ
อันนี้เป็นขุนแผนครับ
อันนี้ขุนแผนไม่ต้องถอดไม่ต้องถอด
ไม่ผมใส่ผิดด้านครับ
แต่วันนั้นที่คุยกับพี่ไม่ใช่เรื่องขุนแผนใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนั้นพระอะไรนะ
โอ้หลายอย่างผมก็ลืมเหมือนกัน
ที่ว่าเคยช่วยชีวิตเองทีนึงอ่ะ
ใช่ครับอันนั้นไฟไหม้ไปแล้วครับก่อน
เอาจริงเหรอ
ก่อนผมบวช ก่อนผมบวชวันหนึ่งผมไปอยู่วัดแล้วอย่าง วันนี้ใช่ไหมพรุ่งนี้บวชไฟไหม้บ้านมันครับ
อ่ะฮะ
ไปหมดเลยพระ
เอาจริงเหรอพระเข้าไปด้วยแต่ว่าอภินิหารน่ะเกิดก่อนน่าจะบวชแล้ว
ครับ ใช่ครับอัน
ตอนนั้นคือเหมือนกับโดนคนหาเรื่องแล้วก็อยู่ดีก็แบบว่าเอาตัวรอดมาได้
ใช่ใช่ ใช่ครับ
เหตุการณ์เป็นยังไงนะขอพี่อีกรอบได้ปะ
ก็ลืมมันนานแล้วพี่ตั้งแต่ผมเล็กๆแล้วเนาะ ตั้งแต่ห้าวๆนะครับแต่ตอนนี้ก็
คล้ายๆว่ามีเหมือนมีคนไล่ทำร้ายเรามาแล้วอยู่ดีก็แบบเหมือนกระโดดได้สูงขึ้นก็หนีได้
ใช่ใช่ ใช่ครับ ครับ
อันนั้นพระอะไรนะ
จะมีมเหสวนกับ หลวงพ่อเดิม แล้วก็ อะไรอีกก็ไม่รู้ผมจำไม่ได้มันเยอะครับ
ก็ถือว่าเป็นเรื่องเล่าจากนักมวยอีกคนหนึ่งที่ชอบเครื่องรางของขลัง
ใช่ครับ
สักก็เต็มตัวเลย
ใช่ครับ
สักอะไรวะ
ก็ มี เสือขับดาบลายขนมต้ม
เสือคาบดาบนายขนมต้ม
ดำดื้อ
ดำดื้อ
ห้าแถวฉัตรเพชรแปดทิศพระพิฆเนศ
พระชอบเรื่องสักนี่ชอบ
ชอบ
ไฟนี้กลับมาแจ้งเกิดก่อนอันนี้แพ้มากี่
แพ้สองครับ
แพ้สองนี่กลับมาโอเคแล้วนะไฟนี้นะดูร่างกายก็ดีขึ้นไหม
ครับ ก็ดีขึ้นครับแต่ก็ยังไม่พอใจในผลงาน
ตรงไหนบ้างที่ไม่พอใจ
ก็ ยังต้องปรับเปลี่ยนในเรื่องกำลังอีกนิดนึงครับ
ต้องกำลังดีกว่านี้
ใช่ครับ
โอเคขอบคุณครับยอดธงชัย
ครับ